ลุกขึ้นมาสู้สิไอกระจอก นี่คือประโยคในตำนานที่ muhammadali ได้พูดใส่ซอนนี่ลิสตันในไฟท์ครั้งที่ สอง ที่ทั้งคู่ได้ชกกันเมื่อปีคศหนึ่งเก้าหกห้า
Hi. Okay.
เปิดมายกที่ หนึ่ง ทั้งอาลีและลิสตันก็ออกหมัดทักทายกันเล็กน้อยก่อนที่อาลีจะถอยออกมาหาจังหวะในการสวนหมัดโดยที่ใช้ทักษะ footwork ที่โดดเด่นของตัวเองในการเอาตัวรอดและพยายามหลบเลี่ยงจากหมัดพลังควายถึกของลิสตันที่แฟนมวยในยุคนั้นต่างให้ความเห็นกันว่าไอ้บ่าวคนนี้ยับโหดที่สุดในวงการมวยอาลีก็อาลีเถอะถ้าโดนเข้าไปนี่กูบอกเลยอาร่วง แต่ก็นั่นแหละครับในช่วง สอง นาทีของยกแรกในจังหวะที่ลิสตันได้ปล่อยหมัดไปที่อาลีอาลีก็สวนหมัดขวาอย่างรวดเร็วเข้าไปที่ขมับของลิสตันจนทำให้ลิสตันร่วงลงไปนอนบนผืนผ้าใบพูดได้เลยว่านอนแผลแต่ไม่ร้องแอแฟนมวยหลายคนเรียกหมัดนี้ของอาลีว่า Phantom Punch หรือหมัดสัมภเวสีเนื่องจากแฟนๆไม่ปักใจเชื่อว่าหมัดนั้นของอาลีเข้าไปที่ขมับของลิสตันจริงๆพวกเขามองว่าลิสตันล้มมวยให้อาลีชนะและหลังจากที่ลิสตันได้ร่วงไปแล้วอาลีก็ไม่ได้เดินไปเข้ามุมแต่อย่างใดแต่ยืนข่มอยู่เหนือร่างของลิสตันก่อนที่เขาจะตะโกนว่า
Get up and fight, sucker! Come on!